สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ Roblox ล่มนะคะทุกคนวันนี้เนี่ยเรียกว่าทั้งวันนะคะหลายรอบมากๆเลย Roblox นะคะเกิดการล่มนะคะคือเราเนี่ยจะไม่สามารถเข้าไปเล่นได้นะคะไม่ว่าจะเล่นในคอมในมือถือนะคะทุกคนใครๆเนี่ยที่เล่นอยู่นะคะแป๊บๆเนี่ยก็จะถูกแบบเตะออกนะคะก็คือ Roblox เนี่ยมันเกิดการล่มนั่นเองนะซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะมันมีมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะในช่วงเวลาตอนประมาณสามทุ่มนะคะทุกคนซึ่งเหตุการณ์การล่มตรงนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะในช่วงนึงเนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นได้นะคะสักพักนึงเนี่ยเล่นไปเล่นมาก็ล่มอีกแล้วนะคะมันจะสลับสลับไปเนี่ยเป็นแบบนี้นะคะทั้งวันเรียกว่าทั้งวันกันเลยทีเดียวนะคะทุกคนซึ่งในเรื่องนี้นะคะทุกคนสำหรับเกี่ยวกับสาเหตุเนี่ยที่มันเกิดเหตุการณ์นี้นะคะไปฟังฝรั่งพูดอะไรแบบนี้มานะคะเขาเนี่ยก็พูดกันนะคะเกี่ยวกับการอัปเดตของเกมนะคะที่มีชื่อว่า Blox Fruits นั่นเองจะเป็น map Blox Fruits นะคะมันจะเป็นแบบนี้เลยซึ่งอันนี้นะคะเมื่อคืนนี้เนี่ยเขามีการอัปเดตใหม่นะคะแล้วทีเนี้ยเนี่ยผู้เล่นนะคะก็รอเข้าไปเล่นเนี่ยกันเยอะมากนะคะพอมันมีคนเข้าไปเล่นกันเยอะๆนะคะก็เกิดเหตุการณ์นะคะ Roblox ล่มกันไปเลยทีเดียวค่ะตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกราฟเหตุการณ์นะคะที่เกิดการล่มนั่นเองจะสังเกตได้ว่าตอนช่วงสามทุ่มเมื่อคืนนะคะคนเข้าไปเล่น Blox Fruits เนี่ยเยอะมากนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน คนกันเลยนะคะทุกคนนี่มันจะเป็นกราฟนะคะที่เขาเนี่ยบอกจำนวนผู้เล่นนะคะว่าช่วงเวลาไหนวันไหนเนี่ยมีผู้เล่นเข้าไปเล่นนะคะจำนวนกี่คนนะซึ่งตรงกราฟตรงนี้เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่ามันลดฮวบลงไปนะคะเหลือผู้เล่นเนี่ยเพียงแค่หลักหมื่นเท่านั้นก็คือไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะคะเล่นไม่ได้นะอาจจะมีแบบว่าบางคนนะคะแบบส่วนน้อยเท่านั้นเนี่ยที่ยังคงสามารถเล่นได้นะคะแต่ว่ามันคือน้อยมากๆนะคะอาจจะเป็นคนที่แบบว่าออนไลน์ใน map อยู่แล้วเราไม่ได้ออกนะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะยังแบบว่าสามารถเล่นได้นะคะแต่ว่าพอเล่นเล่นไปเนี่ยก็จะถูกเตะออกนะคะทุกคนมันจะหลุดอัตโนมัตินะคะก็คือมันไม่ได้เล่นได้แบบถาวรนั่นเองนะจะสังเกตได้ว่าคนเนี่ยมันก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนั่นเองนะซึ่งเหตุการณ์ตรงนี้นะคะทุกคน Blox Fruits เนี่ยเรียกได้ว่ามีคนเข้าไปเล่นนะคะเยอะมากๆเลยอย่างตรงนี้นะคะทุกคนช่วงเวลาตอนตีสองสี่สิบเนี่ยวันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะคะก็คือวันนี้เลยมีคนนะคะผู้เล่นเนี่ยเข้าไปเล่น Blox Fruits นะคะจำนวนมากเลยเป็นประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าคนกันเลยทีเดียวนะคะตัวเลขตรงนี้เนี่ยเขาบอกหมดเลยนะเป็นตัวเลขที่แบบชัดเจนมากๆค่ะจะสังเกตได้ว่าแต่ละจุดนะคะทุกคนในช่วงเวลาเนี่ยจะมีการล่มนะคะจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะล่มครั้งที่หนึ่งล่มครั้งที่สองนะคะเวลาที่กราฟมันร่วงลงมาเนี่ยก็คือผู้เล่นนะคะหายไป Roblox นะคะคือเขาล่มนั่นเองนะนี่นะคะเป็นช่วงเวลาที่สามนะคะช่วงเวลาที่สี่ ห้านะคะหกแล้วก็เจ็ดนะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่แปดนั่นเองก็มันจะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนซึ่งคนเข้าไปเล่น Blox Fruits เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะคะแบบบางช่วงเนี่ยเฉียดหลักล้านนะคะบางช่วงก็หลักล้านแต่นี้พีคสุดค่ะทุกคนล้านหกนะคะเยอะมากๆเลยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้คะคือเรียกได้ว่า เป็นเกมนะคะยอดฮิตเนี่ยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยก็จะชอบเล่นนะคะเกมแนวนี้เนี่ยแต่ว่าน้องๆผู้ชายนะคะก็จะชอบเล่นกันมากเลยนะ ก็คนทั่วโลกนะคะเขาก็แห่กันไปเล่นเนอะเพราะว่าทางตัวเกมนะคะเขาอัปเดตนั่นเองเป็นเกมฮิตนะก็เข้าใจได้อยู่นะคะ ซึ่งเหตุการณ์การล่มตรงนี้นะคะก็ไม่รู้นะคะว่ามันจะหยุดลงเมื่อไหร่นะคะ อาจจะมีเนี่ยไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยทางตัว Roblox นะคะเขาก็กำลังแก้ไขอยู่นะ ทุกคนนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงกันเลยนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีเหตุการณ์เดียวกันนะคะ ไม่ได้ว่าเป็นเพราะว่าเน็ตไม่ดีหรือว่าโดนแบนนะคะ อันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับตัวทางระบบ Roblox นะคะเขาล่มกันจริงๆนะ ซึ่งณตอนนี้นะคะ ตอนที่เราอัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะคะ ในช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสองนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังคงสามารถเล่นได้อยู่นะ มันก็คือจะมีการล่มเป็นระยะระยะเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการล่มอีกเนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ก็เราก็ลองไปหาอะไรทำนะคะ ทุกคนอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเช่นดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะ เกมก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรานะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ก็หาอย่างอื่นที่ตัวเองชอบทำได้นะคะ อยู่กับครอบครัวอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะทำอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็พอเกมนะคะสามารถเล่นได้เมื่อไหร่เนี่ยก็ค่อยกลับมาเล่นก็ได้ค่ะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าใครรู้ข่าวอะไรเนี่ยก็ลองเอามาเล่าสู่กันฟังได้นะ มาคอมเมนต์บอกกันนะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านดูนะว่าเออมันมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนก็มาช่วยๆกันนะคะ ตามข่าวกันว่าเอ๊ะตอนนี้เล่นได้แล้วหรือว่าล่มอีกแล้วนะคะ ก็ลองมาดูกันนะ ยังไงนะคะทุกคนคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ